คำว่าประกันสังคมไม่ใช่แค่การส่งเงินสมทบทุกเดือนตามหน้าที่ แต่คือการสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับชีวิตของผู้ประกันตน ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิต โครงการประกันสังคมห่วงใยใส่ใจผู้ประกันตนจังหวัดสระแก้วในครั้งนี้ เป็นการยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพแรงงานอย่างทั่วถึง ตอกย้ำความอุ่นใจให้ผู้ประกันตน และเป็นการดำเนินงานเชิงรุกของสำนักงานประกันสังคม ในการลงพื้นที่ดูแลผู้ประกันตนอย่างทั่วถึงในทุกพื้นที่ และเป็นโอกาสอันดีที่ผู้ประกันตนจะได้รับความรู้ด้านการดูแลสุขภาพ ได้รับบริการตรวจสุขภาพพื้นฐาน รวมถึงได้ร่วมกิจกรรมจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง โดยในงานนี้มีกิจกรรมสำคัญ ทั้งการตรวจสุขภาพเชิงรุกจำนวน สิบสี่ รายการ การให้บริการทันตกรรมผ่านรถทันตกรรมเคลื่อนที่ การส่งเสริมสุขภาพและสวัสดิการผู้ประกันตน เช่น การตรวจคัดกรองมะเร็งปอดด้วยการเอ็กซเรย์ทรวงอกร่วมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ตลอดจนการให้บริการด้านงานประกันสังคม และกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มแข็ง นอกเหนือจากการจัดโครงการในจังหวัดสระแก้วแล้ว ยังมีการจัดโครงการครอบคลุมอีก ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ชลบุรี หนองคาย สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร เพื่อยืนยันถึงความมุ่งมั่นของสำนักงานประกันสังคม ในการลงพื้นที่ดูแลผู้ประกันตนอย่างทั่วถึง